เอาล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้ผู้ยายสิพามาจ่ายตลาดพี่น้อง นี่ ของชิ้นแรกเราสิซื้อคือปลาแดกพี่น้องเอ้ยปลาแดกบอง <laughs> ขึ้นนะ ไป
6 บาท
นี่ครับ 40กับ60 บาทครับเรียกเลยตัวดิบตัวสุกก็มีครับ
40บ่ลดหรือ30
<laughs> นี่
มันบ่ได้ครับ
บ่ค่อยเอาหลาย
โอ
ค่อ้ยเอาหลาย
ย
มันเอาจังซี่ครับเอา3ปุกร้อยครับ
เอา 3 ปุกร้อย
สี่ถูกร้อยไป
บ่ได้ครับใส่4ปุกร้อยบ่ได้อีหลีผมลดให้3ปุกร้อยได้อยู่ครับ
ได้สี่ดือ
บ่ได้ครับ
ค่อยเอาไปหลาย
ผมรับเพิ่นมาคือกัน
แซ่บบ่
แซ่บครับ
เอาไม่ซิมแม่อยู่ใส
เนี่ยเปิดซิมได้เลยครับ
ไปเปิดมาขาบ่ดี
บ่เจ
โอ
ต้นาสิหักแฟนเขา
ย อ่ะซีมยาย แซ่บบ่
บอกผัวจะเรา ระวังคน
เจ้าอยู่ใส
มีพันยา
ผมอยู่สองห้องนี่แหละครับแถมบ่ได้ครับผมรับเพิ่นมาคือกันครับ
โอ้ย
บ่เจตนาอยากแฟนผู้ใด
<laughs> มีผ่าหน่อยเอ้ย ไปไปไหนยาย แต่มาแล้วพี่น้องเอ้ย2 4กระปุก
พยานเบาหวาน
ต้มน้ำแบบนี้ก็ต้มแห้งเพิ่นไปแล้ว
ค่ะผ่านไปผ่านมาค่ะหรือจะซอยกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่จากพี่จากน้อง
เออ เป็นหยังจังไหนสางไม้คันเท้า
เรื่องซื้อราคากับพ่อกับแม่พ่อค่ะ
ขา
ที่
ยังไม่ได้
ขาละไว้เอล
ผลไม้ค่ะหรือว่าจะ
7-8 เดือน
หยังหั่นน่ะ
เป็นต้นเสื้อผ้าอาภรณ์
ล่มเหรอหยัง
มันลม
ค่ะของใส่ในครัวเรือน
โอ้
ทางที่นั่งกับขอโทษขออภัยค่ะหรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พ่อค้าแม่ขาย
ล่มแล้วก็เลยนั่น เลยได้สางไม้คันเท้าบาดนี้
เสียง
ไป คุณยายค่อยๆไป อยากได้บรายายนะ ฮะ <laughs> บาทเนี่ยคุณยาย ไปซื้อเศษเหล็กกัน ครับ เศษเหล็กพี่น้องไปเฮาพี่น้องเอ้ยไปเมืองป่า ปลานิล นี่ มึงก่อน ใส่เนาะโอ้ยกุ้ง นั่นแท้ คือบ่นั่นวะ มีแต่ปลาทูปลานิลสดบ่มีอยู่ตรงนี้ ข้างนอกมันก่อน เดี๋ยวซื้อเคฟจังหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ยมาเคฟ นี่พี่น้อง พริกเผาหมูหยองปูอัด ที่ใส่กรอกพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ของมักพี่น้องเอ้ย ของกินเล่น อันเด็กพี่น้อง ปลานิลสดอะ อยู่หั่นแต่สิไปซื้ออยู่ เอาไปมาเกลียดเกียกับตากแดด นี่เอาไปประเทศนอกพี่น้อง บรรยากาศดูพี่น้องเอ้ย
อ๋อเก็บเงินหรอกนะ เก็บเงินไว้เดี๋ยว ทางนี้มันบ่ค่อยได้ขายที่ร้านหรอกเนาะ
ไปแล้ว นี่ได้แล้วพี่น้อง เคฟ ปลาลานปลาเป็นพี่น้องเลย นี่มีแต่ตัวใหญ่แท้บ่เนาะมันเนี่ย ว่า โล75ครับ โลละ75เดี๋ยวไปถามมีผาก่อนเสี่ยวอันนี้บ่ นี่นะ อันนี้รองเท้า มีผาใส่เนาะมีผาก็ได้ สัญญาณตามหาเราก่อน160หมูกระทะ160ก็จะซื้ออยู่หรอ เนี่ย ไอ้เนี่ย
มันบ่เห็นบ่เห็น
มีแต่ปลานิลอยู่หั่น
ปกติก็อยู่นี่ล่ะ
ปลาดุกบ่มีเด้ มีแต่ปลานิล
ปลาดุกนี่เด้ปลาดุกโอ้ปลาดุกอันนี้มันสุกแล้วเนาะ
จ้ะ
อันนี้สุกอันนั้นดิบ โอ้คือเมื่อนี้บ่เห็นเด้ยาย เจ้าอยู่นี่ล่ะ มาเด้ พูดของเจ้าของรถเป็นหยัง
<laughs>
ก็สิไปหลังพุ่นล่ะอยู่หลัง
นี่ ชุดละ100
เป็น170ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชุดละ100ติครับ
ค่ะ
เอาตัวนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ได้เท่าไหร่ครับนี่
15 บาทค่ะ
เอาหนึ่งครับ
ค่ะพี่เอาตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้กัน เรียบร้อย ลูกตาลถุงละเท่าไหร่ครับนี่50 30นี่มาจ่ายตลาดพี่น้องเอ้ย เต็มมือแล้วพี่นะ <laughs> มีผาไปล้อคือไปล้อเดี๋ยวจะมีผาหน่อยอ่ะ ฮะ ได้ยังมา
เว้าเล่น
เอาได้เอาปลาแดกไม่ใส่ให้ทองกินเต้
ไอ้แม่มึงนี่แหละกูคือน้ำแม่
นึกกับแม่ข่อยอยู่นี่เด้แม่ข่อยก็ได้
แม่มึงก็อยู่หันดู
เออ
บ่เบอมันหลายน้อย
หน่อยว่าได้สิปลุกไงพอได้ยาย
เออ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้ว เต็มกระแตงรถแต่มาเนี่ยกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ไปละ